อ้าว
ตอนนี้นะครับเข้าสู่เวลาที่ท่านรอคอยนะครับ ก็คือเวลาที่เราจะ ทำพิธีเปิด นะครับทำพิธีเปิด
ที่ซอยเดิมใช่ไหม ใช่ไหมชาญ
เลี้ยงโต๊ะจีนหมานะครับโดยท่านประธานในพิธีตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้รอเวลานี้มานานแสนนานนะครับเอ้าคณะ ก็จะตั้งขบวนนะครับเพื่อนำไปรับประทานอาหารหมาไปนู้นแล้วครับ ก็มีรปภ.ตำรวจบ้านนะครับเป็นผู้นำทางนะครับ งานครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับบอกตรงๆว่าไม่เคยมีที่ไหนจัดได้ใหญ่ยิ่งขนาดนี้นะครับเราจะพาท่านไปพิสูจน์ชมนะครับ ทางนี้แล้วรปภ.เราจะตามไปดูนะครับ งานนี้นะครับ จะต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการหมานะครับ เพราะว่าไม่มีหมาที่ไหนมีโอกาสและก็โชคดีเท่ากับหมาที่นี่นะครับตอนนี้เราจะพาท่านไปสู่บรรยากาศพื้นที่ตะวันสีเหลืองนะครับที่เราเคยเกริ่นไว้ว่าเป็นสถานที่ที่เดียวที่มีในประเทศไทยนะครับคือที่นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีเราได้ทำพิธีเคาะกะละมังเรียกหมาแล้วครับ นะครับตอนนี้นะครับดูนะครับสังเกตนะครับบริเวณข้างๆนะครับ
เอามายืนรวมกันแล้ว
โดยมี ตำรวจบ้านนะครับมาให้การโบกนะครับจราจรนะครับเพราะว่า
บ้านคอยเป่านกหวีด
ครั้งนี้นะครับจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับยังไงแล้วต้อง จราจรนะครับนี่ครับตำรวจบ้าน นะครับ
นี่ให้แดน
เอาละครับ วินาทีนี้เริ่มแล้วครับท่านประธานในพิธีนะครับทำพิธี
เดี๋ยวก่อน ส่งอาหารก่อน หอนใหญ่เลย ที่ชานส่งอาหารก่อน
ส่งอาหารนะครับนี่ครับอาหารโต๊ะจีนชุดนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องนะครับที่ร่วมบริจาคกันมาขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านครับลงท้องหมามาครับ
เอาเร็ว
นะครับตอนนี้เราจะเริ่มแล้วนะครับท่านประธานในพิธีครับ
เอาแล้วถ่ายรูปร่วมกัน
ท่านประธานในพิธีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะครับมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตำรวจบ้านนะครับให้ความช่วยเหลือโดยไม่มีมูลค่าค่าตัวนะครับวันนี้เอาพิธีเริ่มเลยครับ ขณะนี้
เพลงจบไปแล้ว
เอามาเอาชามมาของใครของมันถือมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวหมามันจะแย่งกัน
ท่านประธานเรากำลังจะทำพิธีเคาะกระมังนะครับเพราะว่า
คนละสอง
ถือว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยนะครับ
เอาคนละสอง ดูแลคนละสองตัวเพราะว่าหมาจะเยอะมาก
เราจะเคาะ กระมัง3ทีนะครับเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัยนะครับ เริ่มพิธีนะครับนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับท่านจะได้พบกับมหกรรมโต๊ะจีนหมาที่นี่ที่เดียวครับตะวันเหลืองครับ
คนละสองก่อนเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติม
โอ้สุดยอดจริงๆเลยครับพื้นที่กว้างขวางนะครับการจราจรเราวันนี้เราปิดถนนนะครับเพื่อจะ ได้
จาน
ยังไม่มา
เรียกครับเรียกครับเรียกมาครับทุกตัว นะครับการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับยังไงแล้วต้องขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับกับรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับเพราะว่าเราปิดถนนนะครับ เอาเบาเบากับตำรวจบ้านเคลียร์นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะปิดถนนชั่วคราวนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นแล้วรถสัญจรที่กำลังเดินทางไปมาใช้เส้นทางนี้นะครับก็ขอให้ท่าน หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับใช้เส้นทางอื่นนะครับเพื่อการเดินทางของท่านจะได้รวดเร็วนะครับยังไงต้องขออภัยนะครับในความที่ไม่สะดวกนะครับ โอ้โหดูครับดูครับ แต่ตอนนี้เวลานี้นะครับค่อนข้างคนค่อนข้างจะเยอะกว่าหมานะครับ โหดู เป็นที่นี่ที่เดียวนะครับ โดยกับผมช่องชาญ ชาแนลนะครับยังไงแล้วฝากติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับในการถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็คือ ตัดตะไคร้นะครับแล้วก็ห่อใบมะกรูดมาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับสปอนเซอร์หลักของเราก็คือตะวันแดงนะครับ โอ้ดูนะครับนี่ ยอดจริงนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่นี่ที่เดียวจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ลักษณะปริมาณจำนวนคนหนาแน่นเยอะกว่าหมาครับเพราะว่า <laughs> หมากำลังเดินทางมาเอาเป่านกหวีดนะครับตำรวจบ้านเป่านกหวีดดิโอ้เป่านกหวีดหน่อย
ไม่ไปหรอกมันกำลังกินอยู่ แจกโค้กแจกโค้ก
สำหรับท่านที่กำลังเดินทางมาเส้นทางนี้นะครับยังไงแล้วขอให้ท่านหลีกเลี่ยงนะครับใช้เส้นทางอื่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเราปิดถนนชั่วคราวนะครับเพราะว่าการจราจรค่อนข้างจะโล่งนะครับแต่เราปิดถนนนะครับเพื่อจะได้สะดวกแก่หมาที่จะเดินทางมาร่วมในงานนี้นะครับ จอดนะครับ ครั้งนี้จะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับตะวันเหลืองนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับถนนทุกสายนะครับไม่มีนะครับเหมือนที่นี่นะครับ
เอาซาเล้งมาเอาไปให้มัน
ดูครับดู
เอาซาเล้งมา
นะครับดูครับ
เอาซาเล้งใส่ไปทางวัดมั่งหมาให้หมาวัดมั่ง
ดูครับ โอ้ ตอนนี้ผมเองนะครับในนามของพิธีกรนะครับก็รู้สึกอิจฉาหมาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีทั้ง
มันมีหมาปุ้นอยู่
ต้มกระดูกไก่นะครับต้มกระดูกหมูนะครับหลากหลายอาหารเมนูที่วันนี้ได้นำมาให้ท่านหมากินนะครับ หลังจากที่ดนตรีเราเล่นมาตั้งแต่หัวค่ำนะครับตอนนี้หยุดชั่วคราวนะครับเพราะว่าเข้าสู่พิธีการเลี้ยงข้าวหมา
พี่ชานถ่ายหมากินมั่งดิตอนหมากำลังกินเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จะ
เดี๋ยวเขาจะบอกว่า
ดูครับดูครับนี่ดูครับ ของแท้นะครับดูครับอันนี้ก็เป็นหมาที่เดินทางมาจากทางไกลนะครับ รู้สึกว่า
ตัวนี้ใส่หิวข้าวอ่ะ
หิวน่าดูนะครับ
ใส่ไปแจกหมาวัด
เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ให้อาหารอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณหน้าวัดบ้านเจ็ดหลังนะครับเป็นจุดโฟกัสนะครับที่เป็นจุดศูนย์รวมของโคตรหมานะครับ วันนี้เรามีแต่เรื่องดีๆนะครับ เรื่องหมาหมานะครับ มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังและก็ท่านที่ชมช่อง YouTube อยู่นี้นะครับ
อะไร
โอ้โหสุดยอดจริง
ไม่กล้ามากินหรือเปล่า
เหลือก็ไว้เช้ามันมีตัวไม่ได้มาอีก
ดูครับดูครับ
มาอีกเดี๋ยวเช้ามีอีก
ไหนครับไหนครับ
ตัวที่มันมีครอบครัวมันต้องกลับไป
โอ้โห คนที่แมวกิน
อาหารหมานะครับ
โอ้ย
มันสุดยอดจริงๆนะ
เข้ามา
ดูสิครับ
โอ้โห
ข้าวต้มเป็นหม้อนะครับ ที่เราต้มเลี้ยงคนทุกคืนยังไม่หม้อใหญ่ขนาดนี้เลยครับ นี่ของ
อ้าวยกไปเลี้ยงหมาวัด
สุดยอดจริงๆเลยครับ กระดูกไก่
อาเบล
ขณะนี้เราเริ่มจะอิจฉาหมาขึ้นมาแล้ว
เหลือคนก็ค่อยกิน
เพราะ ว่าคน ก็จะได้รับประทานนะครับ หลังจากที่ ให้หมานะครับ รับประทานก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปนะครับ ไปยังจุดที่สองนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปยังจุดที่สองตำรวจบ้านครับอำนวยความสะดวกเป่านกหวีดนำรถด้วยครับ ตำรวจบ้านนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปสู่จุดที่สองนะครับ ซึ่ง
เอากล้วยออกให้หน่อย
กล้วยลมนะครับกล้วยครับ อันนี้เราร่วมเดินทางโดย รถนะครับ ที่ทางเจ้าภาพได้จัดหามานะครับ เพื่อเดินทางไปสู่จุดที่สองนะครับของ การเลี้ยงโต๊ะจีนหมาในครั้งนี้นะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับตะวันเหลืองมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ตะเวนหาปลากันแล้วตอนนี้
สังเกตนะครับติดตามครับตามผมมาครับยังไงแล้วฝากกดตะไคร้หักใบมะกรูดไว้ด้วยนะครับ โอ้ดูนะครับดูครับโอ้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับขณะนี้เราบอกว่าเวลาประมาณ 20:40 นาทีเศษนะครับ ทุกคนนะครับร่วมเดินทางโดยรถนะครับทางที่ทางเจ้าภาพนะครับ ได้จัดเตรียมให้พวกเรานะครับนำอาหาร
โอ้สามตัวข้างหน้าอีสามหน้าอีสองอ่ะ
นะครับมาให้กับ สุนัขนะครับที่อยู่ข้างทางนะครับ ที่รอรับ
ไอเหลือง
ทาน
เออ
อาหารที่เราได้จัดเตรียมมานะครับอ้าว
เฮ้ยให้มันข้างทาง
ครับอันนี้ สัมภาษณ์นะครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
สัมภาษณ์หมาสัมภาษณ์หมาสัมภาษณ์หมา
ชื่ออะไรครับเนี่ย
สัมภาษณ์หมา
อ๋อชื่อคุณตู่นะครับตุ๊ตู่ตุ๊ตู่โอเคครับครับอันนี้นะครับเป็นจุดที่
ชื่อเหลืองชื่อเหลือง
อยู่ข้างทางนะครับ เรานะครับจะเดินทางไปทุกที่นะครับ ที่มีหมานะครับ
การ
เพราะเรา คือคนรักหมาครับ
บ้านนี้รักสัตว์
นะครับ
รักสัตว์ไปขาย
ไปเดี๋ยวให้ไก่ขึ้นโครงก่อน
ครับตอนนี้เราจะไปยังจุดใหญ่ในจุดที่ โฟกัสไว้นะครับ ก็คือหน้าวัดนะครับ บ้านเจ็ดหลังนะครับ โดย สารถีของเรานะครับ นี่นะครับ
ถ่ายดี
ให้
ซุปเปอร์เบล
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เดินทางต่อครับพวกเรานะครับ สายบุญนะครับ เดินทางไปหาหมาต่อนะครับ ยังจุดที่3นะครับ โอ้ยอดจริงๆนะครับ ดูครับดูการเดินทางของพวกเราครับ ว้าวว้าวอะไรเนี่ยโอ้โหว้าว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 โอ้ยปะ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 คุณตก โอ้การถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับค่อนข้างจะทุลักทุเลนะครับ ตอนนี้ขณะนี้นะครับ เวลา
1 ทุ่ม 55 นาทีแบบนี้มันหนี
20:50 นะครับ เราเดินทางมาถึงที่ยัง จุดโฟกัสนะครับโอ้โหดูท้องฟ้าด้านหลังจะอาจจะครึ้มนะครับ เป่านกหวีดนะครับให้การ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะครับ
ตรงไหน
เริ่ม
ตั้ง
นี่นะครับเป็นจุดอยู่ที่หน้าวัดนะครับ
อ่ะยับมาอีกหน่อยนึง
บ้านเจ็ดหลังนะครับ เป็นจุดที่ศูนย์รวมของหมาว่างั้นได้นะครับ เป็นจุดที่ หมาได้มาอาศัยกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้เราได้มาถึงจุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับ
เดี๋ยว
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดแห่งนี้นะครับ
เข้าไปในวัดเลย
จงดลบันดาลให้พวกเราและคณะ
มันจะชาร์จ อาจารย์เขาจะชนแล้วอ่ะ
ทุกท่านที่มาเลี้ยงหมานะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ พบกับสิ่งที่ดีในชีวิตตลอดปีตลอดไปนะครับ โอ้โหนะครับซอใหญ่จากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เจ้าของฉายาแซ่บเกินคำบรรยายครับ ตลาดมาบสามเกลียวนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้บริการได้นะครับ แชมป์ครับ
เอาเทไว้เลยเดี๋ยวมันก็ออกมากิน
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้การถ่ายทอดสดของเราก็ดำเนินการมาถึงเกือบจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างดูจะเงียบเหงาแล้วก็วังเวงอ่ะพวกเรา ว่ารีบให้ข้าวมาแล้วรีบกลับกันดีกว่าว่า
โอ้ดูตอนดิ
เดี๋ยวไอ้สิ่งที่มันไม่ใช่หมามันจะมานะเนี่ยพวกเรา <laughs> ว่ากลับกันก่อนเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไป ไปไปไป ฮะ สัมภาษณ์ไม่ทันแล้วอ่ะ บรรยากาศมันนะครับ อันนี้
กลับบ้านนี่เขากลับ
นะครับก่อนที่เราจะจบรายการนะครับ นี่ดูครับท่านผู้ใจบุญนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ดูสภาพของเขาสิครับ นะครับ ถ้าท่านผู้ใดนะครับ มีเจตนานะครับ หรือว่ามีจุดประสงค์นะครับ ที่จะร่วมทำบุญกับคณะของเรานะครับ ที่จะนำอาหารมาเลี้ยงหมานะครับ ก็ขอร่วมบริจาคได้นะครับ ที่หมายเลขบัญชี ไทย ไทยไทยไทย